ทิ้งชีวิตเมืองหลวง มุ่งสู่ชนบท โบ ชญาดา ทำสวนกับสามี บนที่นากว้างสุดลูกหูลูกตา ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน โบ ชญาดา ลิ่วเฉลิมวงศ์ ยังคงความสวยสดใส ทั้งๆที่เธอเพิ่งฉลองอายุครบ 45 ปีไปเมื่อกลางปีที่แล้ว ส่วนหนึ่งน่าจะเกิดจากความสุขรอบๆตัว และล่าสุดจากอินสตาแกรมของเธอ เรามีโอกาสได้เห็นเธอเดินทางไปเที่ยวตามสถานที่ธรรมชาติต่างๆ พร้อมเรือเอกกฤชพล เวตนันท์ หรือคุณแบงค์จากสถานที่ในอินสตาแกรมทำให้ทราบว่าในขณะนี้ทั้งคุณโบและคุณแบงค์กำลังวางแผนปรับปรุงที่นาและที่ดินของครอบครัวคุณแบงค์ซึ่งอยู่ที่หนองจอกเพื่อทำให้ที่ดินอันกว้างขวางแห่งนี้ครบวงจร เพราะมีการปรับหน้าดินขุดบ่อน้ำซึ่งรอบๆพื้นที่นอกจากผืนนาสุดลูกหูลูกตาแล้ว ยังมีผลไม้ต่างๆปลูกอยู่บนที่ดินด้วยทั้งกล้วยน้ำว้า มะม่วง ตะลิงปิง สิ่งเหล่านี้เป็นที่ปลูกไว้เป็นออร์แกนิก นอกจากนี้ล่าสุดคุณโบยังเปิด account อินสตาแกรมใหม่ที่เราสามารถติดตามชีวิตท่ามกลางธรรมชาติของทั้งคุณโบและคุณแบงค์ได้เรื่อยๆ ถ้าใครชื่นชอบวิถีง่ายๆ ใช้ชีวิตให้ช้าลง สามารถติดตามอินสตาแกรมใหม่ของเธอได้นะคะ อบอุ่น อบอวลไปด้วยความรักของครอบครัว โบ ชญาดา ลิ่วเฉลิมวงศ์ คืออีกหนึ่งคุณแม่คนเก่ง เป็นคุณแม่ตัวอย่างแห่งยุคที่แม้ว่าในอดีตครอบครัวจะไม่ได้สวยงามเหมือนที่วาดฝันไว้ แต่ลูกและความสุขกับการได้เป็นแม่ มันทำให้เธออิ่มเอมใจมากกว่าสิ่งใดๆบนโลก ทุกสิ่งทุกอย่างได้เปลี่ยนเป็นความสุขแบบเต็มเปี่ยม เมื่อมีน้องอาชิ อชิรวัฒน์ มัสยวานิช สไตล์การเลี้ยงลูกแบบโบ ชญาดา โบเลี้ยงลูกแบบให้ความอบอุ่น ความใกล้ชิด ให้เวลากับลูกแทบจะ 24 ชั่วโมงเลยก็ว่าได้ ตั้งแต่เล็กๆ จนตอนนี้น้องอาชิอายุ 14 ปี เราก็ยังเลี้ยงแบบไปไหนไปด้วยกัน ให้ความสำคัญกับลูกเป็นอันดับที่หนึ่งโบเป็นคุณแม่ฟูลไทม์ แทบจะทำงานน้อยมาก ยิ่งน้องอาชิโต ตั้งใจจะทำงานให้น้อยลง เพราะโบอยากจะมีเวลาให้เขา อยากทำหน้าที่ทุกอย่างให้ลูกเอง น้องอาชิเป็นเด็กที่มีความสุขตลอดเวลา คุณแม่โบปลูกฝังอย่างไร ตั้งแต่เล็กเราจะเลี้ยงลูกให้มีความเป็นธรรมชาติ เลี้ยงสไตล์ฝรั่ง เราให้เขาเป็นตัวของเขาเอง พออยู่ใกล้ชิดเขา เราก็จะรู้ว่าเขาชอบอะไร เป็นแบบไหน มีอะไรต้องปรับปรุงแก้ไข เราก็จะรู้ทันที เพราะเราเลี้ยงลูกแบบใกล้ชิด ให้เวลาเขา ไม่ตีกรอบ ให้มีอิสระในตัวเอง ตอนนี้คุณแม่โบเป็นห่วงน้องอาชิเรื่องอะไรมากที่สุด น้องอาชิเป็นเด็กที่เต็มที่ มีความสนุก มีความสุข เวลาเล่นเกมก็จะติดลม เราก็จะห่วงเรื่องเล่นเกม จริงๆเป็นธรรมดาของคุณแม่หลายๆคนที่ห่วงลูกติดคอมพิวเตอร์ ติดแล้วนอนดึก ก็จะคุยกับเขาตลอดว่าช่วงปิดเทอมแม่จะให้อิสระนะ แต่เปิดเทอมอาชิต้องตั้งใจ ต้องรับผิดชอบในหน้าที่ตัวเอง โชคดีที่น้องอาชิเป็นเด็กที่เชื่อฟัง เข้าใจว่าคุณพ่อคุณแม่รัก ทุกคนรัก ทุกคนหวังดี เขาจะเข้าใจ